นี่แถวนี้เขาจะเอิ้นเป็นเมืองเก่าเด้อค่ะ แถวนี้ นี่เป็นนี่โรงสีแดงอยู่นี่
นู่น
กันนี้ก็แม่ถ่ายไปนี่โรงสีแดงอยู่ตรงนี้
น้อยไม่ถึงที่
กันนี้ก็แค่ถึงแล้วไง
นี่แล้วมาแกนมาก่อน
เนี่ยเนี่ยโรงสีแดงก็จะเอิ้นโรงสีแดงอะค่ะ เนี่ยค่ะ
เข้าทรงเข้าสารอะไรขึ้นจากที่นี่หมดเลยเมืองสงขลา
เนี่ยเออเมืองสงขลาข้าวสารอะไรขึ้นจากที่นี่แหละ
มาจากเมืองจีนมาขึ้นที่นี่หมด
เพิ่นว่ามาจากเมืองจีนแล้วมาขึ้นอยู่นี่เบิดว่าซั่น ตลาดทรัพย์สินนี่ทำไมเขาต้องเรียกตลาดเรือนจำด้วยล่ะพ่อ
ไหนอ่ะ
นั่นทรัพย์สินนะ
ไม่ใช่ตลาดเรือนจำเรือนเออตลาดเรือนจำอยู่ข้างหลังตลาดอยู่ข้างหน้า
อืม
ที่เราไปเดินตรงตู้ที่ซื้อซื้อปลาซื้อเนื้อ
อืม
นั่นตรงนั้นเมื่อก่อนเป็นเรือนจำ
อืม
ตลาดเรือนจำ
นี่ ใช่ไหมข้างหน้า
ข้างหน้ามันเป็นตลาดทรัพย์สิน
อืม
อันนี้เป็นตะเปิดตาย ถนนคนเดิน
อันนี้คือข้างหน้านี่ถนนคนเดินจ้ะ อยู่แถวพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมพ่อ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ ยายเบ้าหลาย
จะออกลิ้นลิ้นติดฟัน
<laughs> นี่ค่ะถนน เนี่ย นี่ถนนคนเดินของกินเยอะแยะเสื้อผ้าก็หลายแต่ว่ามื้อนี้ไม่เดินดอก ขี้ข้านเมื่อยสิไป สิไปกินทุเรียน <laughs> ไปไปถึงพี่เก็บเข้าบ้านหมดแล้ว <laughs> เก็บเข้าบ้านก็ไปเคาะประตูเลยก๊อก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 
อืม
เอาทุเรียน
เรียนหน่อยเด้
<laughs> อืม อืม ของกลางคืนขายเยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ย ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว
โรตีจัมโบ้ กล้วยลูกเดียวยัง
ของพ่อพ่อยังกินไม่หมดเลย
เออนั่นน่ะลืมแล้วเมื่อกี้ว่าจะกินอยู่นี่
อืมของแม่เมื่อเช้าแม่แบ่งกับป้าจุมไปแล้ว คนละอันแล้วป้าจุมไปเอาอันหนึ่ง แม่เอาอันหนึ่งแม่กินอันหนึ่งกับไอ้พริก ฉันได้กินสองชิ้นที่เหลือพวกนู้นแย่งหมด มันแย่งกินโรตีใส่ไข่ใส่นมมันเลย
กินไปเนี่ยพวกมัน
ข้างหน้านี่ก็เป็นวัดแจ้ง นี่แหละวัดแจ้งกับนั่นโรงเรียนก็ขึ้นกับวัดหั่นล่ะโรงเรียน นาเดียเรียนก็ได้เนี่ยวัดแจ้งวัดใหญ่เด้อค่ะ โรงเรียนแจ้งวิทยา อันนี้โต๊ะลุงข้าวต้ม เปิดเบิดคืนอันนี้สอดเช้า สอดแจ้งมับปุ่นละ ลงสุด
ไปทำอะไรก็นั่งกินเหล้านะ คนไทย กินให้ชีวิต ตับแข็งนะเปล่า
ตับแข็งแต่เขากินอร่อยทำเผื่อ
อืม โทรตามแล้ว
นี่โทรตามฉันด้วยแหละ บอกถึงนี่ถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
โล อยู่หน้าโรงเรียนแล้วครับ ครับ
ออกมาได้เลยอยู่ที่ท้ายรถกระบะนี้ เอาค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วจ้า แค่นี้เด้อเห็นเดียวเป็นวัดแจ้ง